เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งครับ Nualga นะครับผมแล้ววันนี้มาอยู่กับเกม Dark Souls Dark Souls ภาคสามด้วยนะ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เล่นไม่เล่นเกมนี้ในภาคแรกเพราะว่าผมไม่มีนะครับ <laughs> จริงผมมีภาคสองนะแต่จริงๆแล้วผมชอบเล่นภาคสามมากกว่าด้วยก็เลยเอาเป็นภาคสามมาก่อนแล้วกันนะ ตั้งแสงเนาะไม่เป็นไร เข้าเกมอย่างรวดเร็วครับ
Yes,
ใช่
indeed.
แน่นอน มันถูกเรียกว่าลอตทิก
It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge.
ในที่ดินแดนของ Lord of Cinder มาบรรจบกัน
In venturing north,
ในที่เสี่ยงภัยตอนเหนือ
the pilgrims discover the truth
ผู้แสวงบุญได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับคำโบราณคำหนึ่ง
the old words. The fire fades,
เพลิงที่หายไป
and the lords go without throne.
และท่านลอร์ดก็จากไปโดยที่ไม่มีบัลลังก์
When the link of fire is threatened,
เมื่อ Ring of Fire ได้ถูกคุกคาม
the bell tolls,
เสียงระฆังก็ดังขึ้น Lord of Cinder ในอดีตก็ถูก
unearthing the old lords of Cinder from their graves.
ขุดขึ้นมาจากหลุมศพของเขา
Aldrich,
อัลดิช
Saint of the Deep,
นักบุญจากก้นบึ้งนรก
Farron's Undead Legion,
ฟาลอนจากดินแดนผีดิบ
the Abyss Watchers.
The Abyss Watcher
And the reclusive lord of the profaned capital,
และราชา ผู้โดดเดี่ยวจากดินแดนที่ถูกดูหมิ่น ยอม เดอะไจแอนท์
Yhorm the Giant.
เพียงแค่ในความจริง
Only in truth, the lords will abandon their thrones.
พระราชาก็จะ ละทิ้งบัลลังก์ของเขา
And the unkindled
และพวกเหล่า Unkindled
will rise.
ก็จะลุกขึ้น คนไร้นาม
Nameless, accursed undead,
ที่ถูกสาปแช่งให้เป็นอันเดด
unfit even to be cinder.
ไม่มีคุณสมบัติแม้กระทั่งที่จะเป็นซินเดอร์
And so it is that ash seeketh embers.
แล้วก็นั่นแหละ พวกเหล่าเถ้าถ่านนี้กำลังตามหาไฟ อืม เป็นการเปิดตัวที่ ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ โอ้ เลือกตัวละครนะ เนม ตั้งชื่อแบบง่ายๆเนาะ Speed Boost ไป เราเล่นเป็นตัวผู้หญิงดีกว่า เล่นเป็นตัวผู้หญิงครับ เล่นคลาสอะไรดี ผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว ผมเล่นเป็นน่าจะเป็นดาบใหญ่เนาะ หรือเปล่าวะ เราต้องเน้น stat ดีกว่าเนาะ เราหา stat อันที่ดีๆดีกว่า ขอดูแป๊บ ก็จะเล่นเป็นดาบใหญ่ครับผม ก็จะเลือกเป็น <laughs> เล่นธรรมดาโลกไม่จำไง ต้องเล่นตัวแบบนี้ ของขวัญจากงานศพอย่างนั้นเหรอ อืม เอาเป็น lifelink ก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะได้ easy เราไม่แต่งมาก เราแต่งแค่นี้พอเนาะ แล้วก็แค่นี้ก็ ลุยกันเลย โอ้ กงกง เรา อยู่ที่ไหน เฮ้ย นั่นมันมือ อ๋อ เราขุดขึ้นมาจากโลงศพครับผม นี่ เป็น เจ้าหนูผมสั้น ตื่นขึ้นมาพร้อมกับ ความง่วง แล้วก็โอ้โห โอ้โห เมาส์อย่างลื่นเลย ปรับเมาส์แป๊บ นี่น่าจะโอเคครับ มันก็ลื่นอยู่ดีอะ ทำ <laughs> อะไรไม่ได้วะ นี่เป็น message นะ เฮ้ย กด เราต้องใช้ดาบเดียวเดี๋ยววะ ฟาด ฟาดก็ให้ จำไม่ได้แล้วกดอะไรบ้าง Control Camera อ้าว ชิต กดกินทำไม ไปละ ยาวๆครับ อุ๊ย มันศัตรูตัวแรกของวันนี้ ทำการจุก เอ้ย หลบไงวะ อ๋อ spacebar จับไม่ได้ครับเอ้ย อืม อืม เป็นกระบองพิฆาต กระบองพิฆาตครับ เราถือโล่ไว้ทำไมก็ไม่รู้ กดอะไรวิ่งวะ spacebar ค้างวิ่ง เออ Estus Flag น่าจะเอาไว้ทำอะไรวะ โอ้ backstab ครับ backstab คีย์บอร์ดภาษาไทยมีปะ อ๋อ มีบอกด้วยครับผม <laughs> หาไม่เจอช่างมันแล้วกันครับ อะไรวะ เพื่อ dash dash เหรอ นี่ไงผมไม่รู้ผม dash อย่างเงี้ยแหละ ทำได้แค่แบบนี้เนาะ โอ้ ได้วิญญาณมา จะเอาไปเลย เมาส์อาจจะลื่นนิดนึงนะครับผมมันมันปรับเมาส์ไม่ได้จริงอะปรับข้างนอกก็ได้เนาะ ปรับข้างนอกก็ได้สบายใจเป็นอะไรอะ วิญญาณ เราต้องตามเขาไปเอ้า เขาเดินไปไหนวะ นี่ กดการ์ดไงล่ะ เราต้องย่องไปเลยวะ เกมนี้มันเดินได้ไหม อ๋อกดอันติเนตค้างครับผม ฟาดตูดเขาให้ ตีตูดตูดแตก ตีตูดแตกครับผม แตกนะจ๊ะ เออ เราต้องเดิน เฮ้ยมีคนวอนคนวอนจูกับดิจิตอล ปาบ easy มันเป็น easy อ่ะ easy อ่ะไม่มีของให้เลยเหรอบู เฮ้ยเฮ้ยโดน โดนตีตีตูดจับตีตูดให้ พวกเล่นทีเผลอ แล้วมันเตะได้ด้วยวะเตะไงอ๋อกด spacebar เพื่อเพื่อเด้งกลับเรียกอะไรวะ <laughs> ช่างมันแล้วกัน เฮ้ย มีออร่าด้วยโคตรเท่ กดอะไรวะ parry ผมจำไม่ได้แล้วผมจะพยายามฟื้นเอาแล้วกันไม่มีจอยเล่นอ่ะ จริงๆผมชอบเล่นในคีย์บอร์ดมากกว่าด้วยนะ เฮ้ย ไอ อุ้ยหืม กด parry ไงวะ จำไม่ได้ละ เสียเลือดฟรีดื่มน้ำ Turn back ทำไมต้อง turn back วะ ไม่ ไม่กลับ ผมจะเดินต่อไปบอกทำไม มีอะไรวะ อุ้ย อะไรขาวๆนะ เฮ้ยมีเอ้ยชิบหายละเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ อะไรอะครับอะไรอะครับ มันโหดจังครับ โอ้ my god ผมรู้แล้วว่าทำไมให้กลับ เพราะมันมีเจ้าไอตัวบ้านี่เองครับ ขอตบทีขอตบที อร่อยเหาะ อร่อยเหาะเลยครับผมกลับเริ่มใหม่ก็ ตีอย่างรวดเร็ว ตะโกนด่าไปหนึ่งทีครับอย่างรวดเร็วตีก้นอีก อย่างรวดเร็ว เกิดใหม่แล้วก็ต้องวิ่งมาโคตรไกล ไกลมากๆ เราแค่ต้องการมาเก็บของที่ดี โอ้ shit โอ้โหมันถึงมันตบเลยอะ โอ้ กินยาก่อน เออ ทำไงครับจะทำอย่างไร จังหวะนี้แหละเก็บของปุ๊บ เอ้ย โอ้ตีไงวะเนี่ยหาจังหวะตีแป๊บ อืม เออจำจังหวะไม่ได้ครับ โอ้ ขอตีหนึ่งทีเอาตีไม่โดน โอ้ โห ขอดูจังหวะแป๊บ ไม่ได้ ว้าพ่นน้ำแข็งครับ แตะเลือดด้วย โอ้แย่ละแย่ละมารับเดินวน อืม ตีหางหน่อยนะตีหางหน่อยนะ เฮ้ย มันงงๆมันงงๆ โอ้ โหแบบเร็วเร็วจัด โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน ตบหน้าไปที กระบองพิฆาตกระบองพิฆาตกระบองตบหน้า เอ้ย ตบหน้าเขาให้ ข้ามาแล้ว รอบที่สาม ไม่ได้แดกไม่ได้แดก รอบนี้เอาจริงครับ เฮ้ยตีไม่โดนโอ้โธ่ ไอ้ วันหนึ่งหาจังหวะก่อน โซลิทีฟเก็บวิญญาณเก่า โอ้ มันอะไรอะไรอะไร โอ้ยเอ๋ยมาดิครับขอตีหน้า ตีหน้าอีกทีเมื่อกี้ เล่นแรงไปหน่อยใช่ไหม ขอตีอีกทีนี่เนี่ย โอ้โหโคตรแรงแรงจัด หนีก่อนโอ้ ดื่มเลือดชูกำลัง โอ้โหแบบมันเร็วจัดอะเร็วใช่ไหมเร็วใช่ไหม โอ้โหหลบได้ไปรอบนี้ หลบได้ขอตีหนึ่งที จังหวะมันรวดเร็วมาก รวดเร็วรวดเร็วทันใจ เฮ้ยตบหน้าตบหน้าได้ไหมเฮ้ยเอ้า โอ้ my god เมียนว่ายตายเกิดข้ากลับมาอีกครั้ง มาโดดโอ้ยทำไมรอบนี้โดนวะไม่ดีแล้ว ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนต้องฮิวเลือด ฉุบฉับ ทำการฉุบอุ้ยโหเกือบโดนนะเนี่ย ขอตีหนึ่งที ฉุบฉับ ฉุบฉับ อืม เฮ้ย หลบได้เว้ยหลบได้น้องน้อง น้องมันกระจอก เอ้ยตบไม่ได้แล้ววะสงสัยกดเอือ สงสัยกดไม่โดนจังหวะอะไรวะ วิ่งไปเก็บโซวิ่งไปเก็บโซ ขอตบหน้าหนึ่งที โหมันตีโคตรไกล ไกลจัด โอ้ รุนแรงเหรอ เออ มีการเรียนรู้อ่ะ โอ้ พ่นน้ำแข็งใส่วะเดี๋ยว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  เฮ้ย ทำอะไรครับเมื่อกี้ทำอะไร โอ้โหหลบได้อีกรอบหลบได้อีกรอบ เออขอเน้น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  เน้นเน้นครับผม ตบไปที่เอ้ยชิบหายละ อุ้ยเกือบโดน ต้องอย่าโลภครับเอออย่าโลภ บอกตัวเองอย่าโลภ ครึ่งหลอดแล้ว ค่อยๆหาจังหวะครับ หาจังหวะเข้าใหม่ โหรอดได้ไงวะ เฮ้ยไม่ดีแล้วถ้ามันแปลกๆครับผมเดี๋ยวรอจังหวะก่อน อู้ อะไรกันครับเนี่ยมันจะหมุน มันโดดเว้ย โดดใช่ไหมโดดใช่ไหม โอ้โหเกือบโดน อุ้ยอืม โกรธเหรอโมโห ตีหน้าอีกที เอาให้ตาย ตายจะตายเอาให้ตายดิวะ เออ เอาให้ตายเออ ของแค่นี้ได้ได้อะไรไม่รู้อะ ได้ไททันสเกลอะไรทุกอย่างเนาะ โอ้หมดแล้วครับผม easy easy จัด easy จัดจัด เริ่มกลับมาแล้วเอาละ อะไรไม่รู้ผม อ๋อเปลี่ยนของใช้คีย์บอร์ดก็ได้เนาะ easy โอ้ออกมาโลกกว้างแล้วครับผม หลังจากหมกตัวนี่มัน bonfire bonfire ก่อไฟ นั่งสมาธิไปหนึ่งทีครับได้เลสมาทีหนึ่ง ก็เรียกว่า easy กันเลยทีเดียวไปต่อครับ เดินทางอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่หยุดยั้งเอ้ยมันถึกขึ้นเหรอ ถึกขึ้นอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกนี้มันใช้การไม่ได้ครับต้องตีซ้ำ ความอยู่รอด อยู่รอด เฮ้ยไอ้นี่มันเดี๋ยวมันเล่นทีเผลอครับ เฮ้ยนี่ไง มันสั้นแล้วมีตัวไหนมาไม่รู้เนี่ย เอ้ยอย่าตีมั่วเดตีมั่วเดส ตีมั่วเดส ตีมั่วเหรอ นี่ไง ไอ้พวกนี้มันชอบเล่นทีเผลอครับต้องระวัง โอ้ ที่ทางลงด้วยวะ แล้วมันไปไหนได้วะเนี่ย เฮ้ย โห เล่นในที่แคบครับผม ต้องใช้วิชา วิชาวิชาอะไรวะทำไงอะ ถีบโล่ได้ไหมอุ้ยอุ้ย ไฟม้อยไฟม้อยอุ้ยโอ้โหโคตรไกล ฮิวแป๊บ ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ ขอถีบโล่ได้ไหม ถีบโล่ไปทีอืมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ชอบเล่นของมีคมไอ้พวกบ้าได้ระเบิดไฟมาด้วย easy ต้องเดินกลับไปทางเดิม มันแจกแค่ระเบิดไฟเองอ่ะโอ้อะไรวะ แล้วก็ไปทางนี้เนาะ มีผู้เฝ้าประตู goalkeeper อ่ายิงไม่โดนโดนจุกหลบจุกหลบแล้วก็ กระทืบซ้ำแหมมีตัว แอะแอะทำอะไร จะทำอะไรจะทำอะไร ไอ้พวกนี้ชอบเล่นทีเผลอ เอาละ เฮ้ย มันบอสหรือเปล่าครับมันบอส เรียกว่าบอส โอ้โห โอ้โห จำไม่ได้แล้วเนี่ยมัน ไม่กอดเขานั่งทำอะไรอ่ะอ๋อโดนดาบปักอยู่ครับผมแล้วก็มีปลาหมึก อะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังด้วย เปิดประตูได้ไหม โอ้โหไฟบังคับครับผม ไม่ได้อ่ะต้องลุยครับลุยเอาดาบออกให้ เอาดาบออกให้นะ หืมเอามาใช้เองได้ไหมเนี่ยเอาดาบหายเลย หุย โอ้โมโห โมโหด่าบอกให้ก็โมโหเลย มัน หมายความว่ายังไงกัน เอ้ยอาวุธก็สั้นเหลือเกินนะ โอ้โหมัน ไอ้มันอันตรายอันตราย ไอ้บ้านี่อันตรายเหรอ เอื้อโอ้โหจับจังหวะไม่ได้ครับ แย่แล้ว เฮ้ย มาอย่างนี้ชอบกระโดดไอ้พวกกระโดดเนี่ยขอตีหน่อย โอ้โหหลบก่อนนะไม่ไหวจริง ไอ้นี่มัน มัน เอื้อ แย่แล้วยาหมดด้วย โดดมา เอ้ยโดดอะไรโดดผิดจังหวะใช่ไหม เออ ไกลไหมล่ะ หาจังหวะก่อนครับ เอ้ย เออมาดิครับมาดิครับ กระบองก็มีหัวใจเอื้อ เอ้ยโดดได้โดดดีโดดได้ สปริงเกิลเอื้อ ทำไมอาวุธมันสั้นจังวะ โอ้โหแล้วมาเกิดนี่ ไกลจัด อ๋อนี่ไง ม่านหมอกแห่งความพยาบาทครับ เอาละ เจ้าทำฉันได้แค่ครั้งเดียวนั้นละนะ มันไอ้พวกนี้มัน ชอบเล่นของมีคม โอ้ยจังหวะแม่งหน่วง หน่วงแล้วโคตรไกล หืมแบบ ฟาดแล้วยกขึ้นอย่างรวดเร็ว รวดเร็วใช่ไหมเอื้อโอ้โห อะไรวะเนี่ย ให้ตายเถอะจ้า ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันเอ้ยมันตีเร็วอ่ะรอบนี้ตีเร็วหมายความว่าไงครับ โอ้โหมันตีหน่วงดีหลบเอ้ยมีศอก ศอกไอ้พวกนี้เล่นข้อศอกโอ้โหอย่างไกลครับ ไปเก็บนี่ก่อน เฮ้ยโอ้โหเล่นทีเผลอ อืมเล่นทีเผลอเล่นทีเผลองั้นเหรอ โอ้โหมันอาวุธมันหน่วงครับต้องระวังว่ะ เจนเย็นเจนเย็นเจนเย็นอืม โอ้ my god โคตรไกล หาจังหวะให้นะครับ ต้องหาจังหวะหลบเพราะนั้น เออขอตีก่อน ตี หนีหนีก่อนโอ้ ตอนนี้แหละดื่มเลือด พวกชอบโดดสินะ ไอ้พวกกระโดดกระโดด มาดิครับ ไม่ถึงเราคำนวณไว้แล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอตีที ตีที เอ้ย มันกลายพันธุ์ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันมันไอ้นี่ยังวะ โอ้ โอ้โคตรไกล ไกลจัด โอ้ไกลจัด โอ้ชิต ไกลไกลใช่ไหมไกลตัวใหญ่แล้วคิดว่ากูกลัวไหม กลัวไหม บอกเลยว่ากลัวกลัวมากกลัวมากแต่กูไม่กลัวเพราะว่ากูเก่งเก่งไงล่ะ กลับเข้าไปเลยไอ้บ้านี่ กลับเข้าไป กลับเข้าไปอยู่นี้เนี่ยกลับเข้าไปเออต้องให้สั่งให้สอนกระบองเนี่ยมันเป็นกระบองแห่งชายชาตรีไงกระบองที่ดำเมี่ยมแล้วก็ โคตรสั้นเลย เป็นกระบองที่สั้นเกินเอาจริงนะ แต่ก็นั่งลง นั่งสงบสติอารมณ์ครับ อืมเรากลับกลายเป็น เหมือนจะกลายเป็นร่างคนอีกแล้วนะ ใช้ได้ แน่ ทีเนี้ยเปิดประตูได้ปะโถ ต้องการอะไร ต้องการอะไรครับ ทีเมื่อกี้เปิดไม่ได้ต้องจุดไฟก่อนเนี่ยเหรอวันหลังก็เตรียมไม้ขีดไฟก็ได้ปะวะ เออ เราใส่อะไรเพิ่มได้ไหม แล้วนี่เราใส่นี่ไว้ใส่ ใส่ระเบิดไว้เพื่อความแบบความร้อนแรง นะ ตรงนี้ไปได้วะ มันต้องมีที่มันต้องมีที่ไอ้พวกนี้มันเกะกะไงล่ะ นี่ก็ เออทำอะไรครับผมถีบโล่ได้ มีเท้าเราต้องถีบ Homeward Bone เอาไว้ทำอะไรวะอ๋อไว้กลับไปที่ bonfire ครับ ของแบบของดี โอ้มีสองตัวอยู่ตรงนี้ครับ มาทำอะไรทำอะไรทำอะไร เอ้ยโอ้โหมันรุนแรงเหรอรุนแรง ทำไมต้องรุนแรง กับอุ้ย ไม่ได้ละ ต้องจัดการนะ เราต้องจัดการ โอ้ โอ้นี่มันอะไรโอ้ยหอกมันไกลอ่ะ ไกลอย่างนั้นเหรอ ถีบแล้วก็กระทืบทุบซ้ำด้วยความโหดเหี้ยม เฮ้ยมันทางเข้าสุดเท่ ตรงนี้มีอะไรปะ โอ้ เฮ้ย อืมหมา หมาน้อยผู้กล้าหาญ แต่ก็ต้องตายลงไปเลย สุดยอดครับผม อ่ามีของด้วย Ember ได้ Ember Boost เอช พี until dead เหรอ คือแบบกลับมาสู่เขาเรียกกลับสู่ร่าง Ember ของตัวเองครับคือปกติว่าร่างร่างคนของเกมนี้มันจะเป็นแบบร่างไฟเห็นว่าไฟจะติดตูดเนี่ยไฟติดตูดตลอดเวลา เป็นอัศวินแห่งไฟ ตามแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรวะนั่นแหละช่างมันเถอะ <laughs> นี่ อ่ามาถึงแล้วครับผม จุดศูนย์รวมความเจ็บปวดกับเจ้าหญิง ใครวะเนี่ย
Welcome to the bonfire, O
ขอต้อนรับสู่บอนไฟ ไม่ฟังละ เรา level up ครับผม
Then
เอาละ up level เหรอตามตำนานกล่าวไว้ว่ากระบองนี้จะแข็งแกร่งขึ้นก็ต่อเมื่อ strength มันเพิ่มขึ้นไงล่ะ up ไปเลยครับสิบห้าครับ up เลือดสักสิบสองแล้วก็ เออเนี่ย strength เนี่ยอัดเยอะๆ จัดไปครับ ทำการบวบ อืมแจ๋ว
Farewell, Ashen One.
แล้วเจอกัน
May the flame.
แล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วนี่ทำอะไร ปักดาบ อ๋อนี่ไงเอาดาบมาปักนี่ เนี่ยปักได้ปักเข้าไป อืมร้อนแรง ร้อนแรงกับ fire สุดยอดครับ bonfire อบอุ่นเลยทีเดียว เอาละครับผมก็เดี๋ยว part แรกผมก็จะจบไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel YouTube ของผมให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ